สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 7A วันนี้พวกเราจะมาอธิบายในหัวข้อประชาธิปไตย 3 ระดับ ปฏิรูปชุมชน ซึ่งเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งในรายวิชา แนวคิดและทฤษฎีการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่น และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเราต้องเข้าใจกันก่อนว่า ประชาธิปไตยกับการปฏิรูปชุมชนนั้นคืออะไร โดยคำว่าประชาธิปไตยหมายถึงรูปแบบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย การปฏิรูปชุมชนหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนครอบคลุมทุกมิติ โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างชุมชนเข้มแข็งที่มีความสามารถในการจัดการตนเองพึ่งพาตนเองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ความสัมพันธ์ระหว่างประชาธิปไตยกับการปฏิรูปชุมชน การปฏิรูปชุมชนเป็นรากฐานของประชาธิปไตย คือ ประชาธิปไตยที่เข้มแข็งต้องมีรากฐานมาจากชุมชนที่เข้มแข็งและชุมชนที่เข้มแข็งจะช่วยสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ มีสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม การปฏิรูปชุมชนช่วยส่งเสริมประชาธิปไตย คือ กระบวนการปฏิรูปชุมชน ช่วยให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ กำหนดทิศทาง ประชาธิปไตยช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปฏิรูปชุมชน คือรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย ทั้งหมดนี้เป็นการเกริ่นนำที่ทำให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าประชาธิปไตยกับการปฏิรูปชุมชนนั้นคืออะไร ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย หัวข้อประชาธิปไตย3ระดับปฏิรูปชุมชน เป็นแนวคิดของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ ที่ได้ปาฐกถาพิเศษ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร ซึ่งท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการเมืองการปกครองของไทย ประชาธิปไตย3ระดับ ซึ่งประกอบไปด้วย ประชาธิปไตยระดับชาติ ประชาธิปไตยระดับท้องถิ่น และประชาธิปไตยระดับชุมชน ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่เราต้องคำนึงเสมอว่า บ้านเมืองมี 3 ระดับที่ยุบรวมกันไม่ได้และขาดระดับใดก็ไม่ได้ ให้เป็นฐานคิดที่สำคัญว่า มีชาติต้องมีท้องถิ่นด้วย ซึ่งก็หมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ที่ขาดไม่ได้ คือชุมชน ทั้งที่เป็นเขตพื้นที่ หรือชุมชนที่มีภารกิจร่วมกัน นิยามของประชาธิปไตย คือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน การนิยามว่าทำเพื่อประชาชนไม่ใช่สิ่งที่ใช่ทั้งหมด เพราะการปกครองทุกรูปแบบล้วนนิยามที่จะทำเพื่อประชาชนทั้งสิ้น ฉะนั้นลักษณะพิเศษของประชาธิปไตย คือเป็นการปกครองของประชาชนและเป็นการปกครองโดยประชาชนด้วย จุดเริ่มของประชาธิปไตยในทัศนะของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ ได้อธิบายไว้ว่าประชาธิปไตยเริ่มที่ตะวันออก ที่ในปัจจุบันคือประเทศอิรัก อิหร่านและตะวันออกกลางที่มีสภาโบราณ มีการปรึกษาหารือและมีสถานที่คล้ายๆสภาชุมชนจากนั้นจึงค่อยๆ ถ่ายทอดไปยังประเทศกรีก ซึ่งอยู่ทางตะวันตก ฉะนั้นประชาธิปไตยก็ไม่ได้เป็นเรื่องของฝรั่งอย่างเดียว ในศาสนาพุทธ ประเทศอินเดีย ชมพูทวีป แคว้นที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศ โดยเฉพาะกรุงกบิลพัสดุ์ก็มีการปกครองแบบที่เรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตย มีการประชุมของสภาเพื่อปรึกษาหารือกันในการปกครอง ในศาสนาอิสลามก็เป็นต้นกำเนิดเรื่องความคิดประชาสังคม โดยการใช้บริหารจัดการมัสยิด บริหารจัดการศาสนสถานก็ล้วนเป็นหลักที่ว่ารัฐอยู่ส่วนรัฐ สังคมอยู่ส่วนสังคม โดยที่รัฐไม่เข้าไปแทรกแซงในการบริหารจัดการด้วยตนเองได้ ลงทุนด้วยตนเองได้ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญที่ศาสนาอิสลามได้เกิดประชาสังคมขึ้นมา ดังนั้นเราจะสร้างประชาธิปไตยจากพื้นฐานตะวันตกหรือตะวันออกก็ได้ ประชาธิปไตยไม่ได้เป็นแค่ของตะวันตกเท่านั้น ตะวันออกเองก็มีบทบาทมาก ประชาธิปไตยเป็นของทุกเชื้อชาติทุกศาสนาที่ใดที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาใด ก็สามารถสร้างประชาธิปไตยได้สร้างความชอบธรรมผ่านศาสนาของตนเองได้ ถ้าจะย้อนไปกนิดในยุคกรีกโบราณที่มีศาสนาแบบบุพกาล ยังไม่มีศาสนาคริสต์ด้วยซ้ำประชาธิปไตยสมัยนั้นก็เกิดก่อนมีศาสนาคริสต์ ประชาธิปไตยจึงไม่ใช่เรื่องของศาสนาคริสต์หรือโลกตะวันตกเพียงอย่างเดียว ดังนั้นเราจึงมีความภูมิใจมีความชอบธรรมและสามารถที่จะสร้างประชาธิปไตยตามแบบคนตะวันออกหรือแบบคนไทยต้องการได้อีกมาก ไม่จำเป็นต้องตกอยู่ในกับดักความคิดแบบตะวันตกเพียงอย่างเดียว กระบวนทัศน์เกี่ยวกับประชาธิปไตย โดยในทัศนะของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ มองว่าประชาธิปไตยท้องถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นพื้นฐานที่สุดของประชาธิปไตยทั้งหมด เป็นโรงเรียนฝึกพลเมืองที่ดียิ่ง และประเทศไทยต้องการพลเมืองมาก คำว่าพลเมืองหมายถึงประชาชนที่กระตือรือร้นที่อยากจะเข้ามาจะช่วยบ้านเมือง ไม่สนใจแค่ว่าใครจะมาบริหารบ้านเมือง แต่ต้องสนใจและเข้าใจปัญหาบ้านเมือง แต่เราสามารถทำได้มากที่สุดในระดับชุมชน ทำได้รองลงไปในระดับท้องถิ่น และทำได้น้อยมากในระดับชาติ ฉะนั้นแนวทางในการปฏิรูปประชาธิปไตยต้องกลับความสำคัญของสามเหลี่ยม เอาความสำคัญไปอยู่ที่ฐานให้ชุมชนและท้องถิ่นมีความสำคัญมากขึ้น ส่วนในระดับชาตินั้นก็ไม่ต้องให้ความสำคัญมากนัก แต่ก็ไม่ได้ยุให้ไปเป็นปรปักษ์กัน ดังนั้นชาติท้องถิ่นและชุมชนต้องไปด้วยกัน ประชาธิปไตยมี3แบบ 1. ประชาธิปไตยทางอ้อม คือ เป็นรูปแบบที่รู้สึกเสมือนว่าเป็นประชาธิปไตยเพียงอย่างเดียว ที่ได้มาจากการไปเลือกตั้งผู้แทนมาใช้อำนาจแทนเรา และมาทำให้เกิดประโยชน์กับเรา 2. ประชาธิปไตยทางตรง คือ ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ใช่แค่เลือกตั้ง ต้องมีส่วนเข้ามารับรู้ปัญหา แก้ปัญหา เข้ามาพัฒนา มีวิธีการระดมทรัพยากรของตนเอง 3. ประชาธิปไตยแบบที่รัฐกับสังคมแบ่งอำนาจสาธารณะกัน ในประเทศไทยอำนาจสาธารณะถูกกำหนดให้อยู่ที่รัฐหมด เรียกว่าอำนาจอธิปไตย ส่วนสังคมจะมีอำนาจอยู่บ้างคือเมื่อรัฐมอบหมายให้ โดยหลักอำนาจสาธารณะและรัฐไม่จำเป็นต้องผูกขาดอำนาจอธิปไตยและอำนาจที่แบ่งกับสังคมได้ รัฐก็จะไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่สูงกว่า แต่เป็นผู้เสมอกันกับสังคม รัฐจะต้องสนใจสังคม สนใจชุมชน ให้การสนับสนุนและถือว่ามีความชอบธรรมที่จะมาร่วมแก้ปัญหาบ้านเมือง ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องบ้านเมืองก็ต้องนึกถึงทั้งระดับชุมชน ระดับท้องถิ่นและระดับชาติอย่างเท่าเทียมกัน ประชาธิปไตยแต่ละระดับมีรูปแบบประชาธิปไตยต่างกัน คือ ประชาธิปไตยระดับชาติใช้รูปแบบประชาธิปไตยทางอ้อมที่มีการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยระดับท้องถิ่นใช้รูปแบบประชาธิปไตยทางอ้อมและประชาธิปไตยทางตรง มีทั้งการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วมของประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องสามารถทำให้ประชาชนรู้สึกเป็นเจ้าของท้องถิ่น การเมืองระดับท้องถิ่นต้องไม่เลียนแบบระดับชาติที่มีแต่การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ขัดแย้งกัน แต่ในระดับท้องถิ่นต้องเป็นการเมืองแห่งความออมชอม การเมืองแห่งความรัก ความสามัคคี ทั้งฝ่ายบริหาร ฝ่ายค้านและฝ่ายชาวบ้าน ประชาธิปไตยระดับชุมชนใช้รูปแบบประชาธิปไตยทางตรงบวกประชาธิปไตยที่รัฐและสังคมแบ่งอำนาจสาธารณะกัน หัวใจของการกระจายอำนาจ หัวใจของการกระจายอำนาจอยู่ที่ระดับท้องถิ่นและผู้ปกครองท้องถิ่นต้องมีผลงานเปิดโอกาสให้คนเข้ามามีส่วนร่วม ให้ประชาชนร่วมกันออกแบบงบประมาณของตนเอง เป็นการเมืองแห่งความรักสามัคคีให้มากเป็นพิเศษ โดยตัวผู้นำองค์กรต้องเป็นคนมีความรู้ความสามารถหาบุคคลที่คิดว่าทำงานร่วมกับตนได้ เพราะจะทำงานได้สะดวกขึ้น แต่กระนั้นก็ไม่ควรละทิ้งฝ่ายค้าน เพราะต้องทำงานร่วมกัน แต่ไม่ควรมีฝ่ายค้านมาก เพราะทุกเรื่องที่จะทำมักอาจถูกขัดขวางได้ โดยประชาธิปไตยแบบรัฐกับสังคมแบ่งอำนาจสาธารณะ คือสิ่งที่จะมารองรับชุมชน หากชุมชนมีความชอบธรรมและประชาธิปไตยชุมชนจะต้องใช้แบบผสมผสานระหว่างรัฐกับสังคมแบ่งอำนาจและประชาธิปไตยแบบทางตรง ฉะนั้นบุคคลที่จะทำงานต้องเป็นบุคคลที่เชี่ยวชาญในพื้นที่จึงจะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างดีได้ สิ่งที่จะทำให้ประชาธิปไตยชุมชนไปได้ดี ประการแรกต้องทำให้คนมีจิตอาสาสาธารณะ ต้องมีความรู้สึกเป็นเจ้าของชุมชน หากเป็นผู้นำชุมชนจะต้องทำให้สมาชิกในชุมชนรักกันภูมิใจในชุมชน อยากจะทำอะไรให้ชุมชน ทำชุมชนให้เหมือนครอบครัว ชุมชนอย่ามัวแต่ทำกิจกรรมวัดความสำเร็จ ผลงานเป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือทำให้คนในชุมชนรักกันและในชุมชนทำให้คนมีความสุขแค่ไหน ประการ 2 ต้องทำให้คนรู้เรื่องชุมชนให้มาก เพื่อทำให้คนในท้องถิ่นรู้เรื่องของชุมชนตนเอง สรุปนะคะ ประชาธิปไตย 3 ระดับ เป็นแนวคิดที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกระดับ โดยเริ่มต้นจากระดับชุมชนที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้โดยตรง ไปสู่ระดับท้องถิ่นและระดับชาติ แนวคิดนี้เชื่อว่าการพัฒนาประชาธิปไตยที่ยั่งยืนต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกระดับ โดยประชาธิปไตยทางตรง คือประชาธิปไตยที่ประชาชนดูแลบริหารจัดการบ้านเมืองด้วยตนเอง ประชาธิปไตยทางอ้อม คือประชาธิปไตยที่มีตัวแทนในการทำหน้าที่แทนตนเอง ประชาธิปไตยท้องถิ่น คือการที่มีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม หรือการเป็นเจ้าของร่วมกัน ดังนั้นการเมืองระดับท้องถิ่นควรจะเป็นการปรองดอง สมานฉันท์ สามัคคีกันในท้องถิ่น อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาขัดแย้งกันจนไม่มีเวลาทำงานแบบการเมืองระดับชาติ ในขณะที่การเมืองระดับชุมชนนั้นต้องพยายามทำชุมชนให้เป็นครอบครัวใหญ่มีจิตอาสา รักชุมชนเหมือนกับรักครอบครัวของตัวเอง อย่าไปคล้อยตามลอกเลียนการเมืองแบบระดับชาติเด็ดขาด สุดท้ายนี้ การออกแบบประชาธิปไตยให้เหมาะสมกับท้องถิ่นหรือชุมชนตนเอง ถือเป็นการวางรากฐานการบริหารที่มั่นคงและยั่งยืน จากนั้นเราก็จะสามารถใช้พลังชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็งไปผลักดัน และขับเคลื่อนประชาธิปไตยระดับชาติที่ยากได้อย่างแน่นอน